สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนพร้อมใจกันที่จะเข้ามาสงบจิตสงบใจฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งพระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันทุกๆวันสำหรับในเช้าวันนี้วันที่สิบเอ็ดมีนาคมพระองค์ทรงตรัสว่าจงดำเนินชีวิตโดยความเชื่อไม่ใช่โดยสิ่งที่มองเห็นจงพึ่งพาในเราเมื่อเจ้าออกเดินด้วยความเชื่อเราจะสำแดงให้เจ้าเห็นถึงสิ่งที่เราสามารถทำได้ในชีวิตของเจ้าหากเจ้าไม่เคยพบเจอกับความยากลำบากหรืออันตรายในชีวิตเจ้าก็จะไม่มีวันได้สัมผัสความตื่นเต้นและความยิ่งใหญ่ของการงานของเราที่กระทำผ่านเจ้าเมื่อเรามอบพระวิญญาณของเราให้แก่เจ้าเราก็ได้เสริมกำลังให้แก่เจ้าสามารถใช้ชีวิตในแบบที่มากเกินกว่าที่เจ้าจะทำได้ตามความสามารถ และกำลังของเจ้าเองนี่คือเหตุผลที่เจ้าไม่ควรเอาความท้าทายต่างๆมาเปรียบเทียบกับกำลังของตัวเองเพราะทุกสิ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำลังความเข้มแข็งของเจ้าแต่ขึ้นอยู่กับฤทธิเดชและความยิ่งใหญ่อันไร้ขีดจำกัดของเราลูกเอ๋ยเมื่อเจ้าเดินไปด้วยกันกับเราอย่างใกล้ชิดเจ้าก็จะสามารถทำให้วัตถุประสงค์ของเราสำเร็จได้ด้วยกำลังและความเข้มแข็งจากเราอาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำสองโครินธ์บทที่ห้าข้อเจ็ด เรา เดินโดยความเชื่อมิใช่ตามที่ตามองเห็นคาลาเตียบทที่ห้าข้อยี่สิบห้าถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณก็จะ ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วยอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตา ต่อลูกทุกคนตลอดมาขอพระองค์ทรงเมตตา ชำระบาป ให้กับ ลูกทุกคนที่มีบาปซ่อนเร้นอยู่ในร่างกายที่ มีแต่ความชั่วร้ายขอพระองค์ทรงขับมันออกไปล้างชำระลูกทุกคนให้สะอาดและบริสุทธิ์เหมือนพระองค์ที่ลูกทุกคนจะได้เป็นท่อพระพรที่เป็นแสงสว่างและเป็นเกลือที่จะนำพาให้ ผู้ที่ยังไม่รู้จักพระองค์ให้รู้จักพระองค์ขอให้พระองค์ทรงเมตตา นำพาให้ลูกทุกคนพ้นจากบาป และพ้นจากปัญหาต่างๆด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนเชื่อและวางใจในพระองค์ว่าพระองค์ทรงรักและเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมาพระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตาอวยพระพรให้ลูกสถิตอยู่กับลูกทุกคนให้ทุกคนพ้นจากมารซาตานผีร้ายจิตวิญญาณชั่ว ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บและอันตรายต่างๆ ทรงปกป้องคุ้มครองลูกทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะ